นี่เดินทางไป ชุมพรอีกหนึ่งตัวครับผม
สองตัวสามตัว
แบบเด็ดๆไปเลยครับผมคันไหนลังไปเลยนะครับผม
มันต้องมันต้องเต็มอัตราแต่ถามว่าเต็มอัตราคุณหาได้ไหมอ่ะ
ล่อล่อไปอีกตัวครับผม
ไม่ได้เลยมันมัน
คันไหนลังไปเลยนะครับผม พอพันครับผมเลยอีกข้างหนึ่งก็เป็นแม่พันธุ์นะครับผม ตัวนี้เด็ดแน่นอนครับผม ฝากติดตามกันนะครับผมโลกซิงไปย่อง แม่มาดำครับผม สายนี้ ไม่มีพลาดครับผมถ้าเอาไปแล้วฝึกเป็นเล่นเป็นครับผม เด็ดแน่ครับผม ที่เอาเอาไปใช้งานได้ทุกตัวครับผม ตัวนี้ก็จะเลยก็ไล่ตัวแล้วครับผม
หาหน่อยดิ
เด็ดเด็ดอีกตัวครับผม ก็อีกตาจม ชุด ลุนล้านแล้วครับผมนี่ปีก็เอาไปทำพอพันธุ์ ก็ชมกันนะครับผม ลูกเจ้าซิงไปย่องแม่มาดำครับผม จุดนี้คงจะต้องเข้าซ้ำอีกสักทีครับผม ก็ออกมาแล้ว ใช้งานได้ครับผม นี่ปีก็แบ่งไปทำเป็นพอพันธุ์นะครับผม โอเคพี่เอกก็รอนานแล้วนะครับผม จะ ไปอยู่หนูทำตัวดีๆนะ เบานะ อ่านี่เขามารับตึงเทเลยครับผมครับผม หนูทำตัวดีๆนะบ่าวนะ ไปผลิตตายาได้ก็ โอเคครับผม ครับพี่เอกกันนั้น
โอเค
สวัสดีครับผม
นี่นี่นี่
ขอบคุณครับ
ไม่รู้เลยนี่
ไม่รุด
ฮะ
ไม่รุด
อยู่นี่อยู่เยอะ
เออไม่รุด
เออได้
โอเคครับผมสวัสดีครับ มารับตึงเตเลยครับผม ใครส่งอะไร ติดต่อได้เลยครับผม ได้ว่าเอกครับผม กันนก ลายลายครับผม ได้ฝึกเล่นๆกันแล้วครับผม น้อยกวางเสียงตะกิดครับผม มันไม่กู้แต่ว่าปล่อยโชว์ ผมเคยสนใจ เหนียวไส้ไหน บอกได้เลยครับผม ใจสนใจเหนียวไส้ไหน ให้จมเสียงปลอๆอีกครับผม อ่าครับผม เสียงครับผม ห่างเริ่มเต็มเริ่มเต็มแล้วนะครับ โอเคครับผมใกล้จบตัวใน สายไหนก็ติดต่อมาได้นะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ